เสื้อแดงแรงสามเท่าได้ป่ะ
ก่อนกลับนะคะ ก็มาฟังป้าแตนนะคะ พูดอะไรนะคะ
จะโค่นเลยก็จะแค่คาโค่นนั่นไหม
นั่งประหนึ่งเป็นเห็ดน้ำหมากอยู่บนโคนไม้
เนื้ออะไรไข่ย่อย เนื้อห้ามย่อยตกแปะๆนะ
เดี๋ยวว่า ว่า
มันตกแน่นอนล่ะตากแดดปานนั้นน่ะ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับแอดนุกกี้นะคะ
เสร็จทันงาน
ใช่เป็นไม่ใช่ได้บอกเจอ
มา
อึ๊บ
เตา เวลาเขา มาล่ำนะ
ไม่ยังสิ ใหญ่มาจะซื้อสิมาเจ้ารถแห่ให้จัง
บ่อัน ยังหรอกทางสีอ้อมมาล่ำมาล่ำมา
เข้าประเทศเด็ก
นี่ผมจะจัดหมอลำมาให้นะทุกคน
ว่าเป็นยังเราให้ยามันจะพึ่งก็ได้เพราะว่าจะพึ่งก็ต้องหื้อออก อืม ยังมาเปลือง
แม่เอาไอ้คุณมา
เอาไปท้าว่าของกลัวเขาสีแล้วบาดจะย่ำใด เขาก็ต้องปีนสองชั้นที่สองเขาปีนไปเลยอ้อมไปเลย
เขาเขาสิเมื่อไหร่
ฮะ สวัสดีค่ะ คอยจะถามคอยคอยซื้อทุกคนเจรถกับปั่นไปกับพีได้คอย จะถามคนภาคครับเลย เราทากวดปูนอยู่ท่านะ ขั้นไพ่มันจากเมื่อก่อนกับทยอยเมื่อก่อนก็ได้หรือสิแห่กันเมื่อ
เพราะว่าพรุ่งนี้น่าจะได้เสร็จแต่เช้า
โว้ยสิบโมงแล้วค่อย
หืม
เมื่อ
ฮะ เมื่อก็แล้วแต่ทางสแตนบายอยู่พี่
เมื่อ
หรืออาจจะไม่ได้นอนนะคืนนี้
ไม่มีไม่นอน
Come on please แมนบอ
เออตอนนี้จะไปนอนถาโหลดไปแล้วพักปั๊บรับปั๊บ พักปั๊บรับปั๊บโหลด ความอื่นเงินเงานอนมาน่ะ
เฮ้ยเอา เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ร้านช่างพง
แมนบอกต้องให้เป็นสันละมือแรก
โอ้ เดี๋ยวนี้ขายของแข่งเซเว่นเนาะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะว่าคืนนี้นะเราก็จะทำงานทั้งคืน
มันน็อกที่นี่ใช่ไหม
จะคุยฮอตแปดแล้วบอก ไปอะไรได้ป่ะ
ไอ้ก้าวเว่กับคุณเลย
สู้ๆนะช่างพง
อะไรนะ
สู้ๆนะคะช่างพง
ดูลุงนะ
ดูแล้วอาจจะไม่ได้นอนนะ
นะ
ของพี่ไทยหันแล้ว
งงกับป้า
เป็นยังไงพี่
ครับ
เป็นจังไง
เป็น
เป็นจังหอนๆนี่แหละครับเจ๊
ตอนนี้ก็รอปูนนะคะ ในส่วนที่ปูนเหลือ ปูนเหลือนะคะ แล้วก็เทในพื้นส่วนในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็รอ เก็บงานอีกนิดหน่อยนะคะ รอให้มันเซตตัวอีกสักนิดนึงเนาะ ตอนนี้ก็พากันนั่งพักแล้วนะคะป้าก็บอกว่าอ่า ทยอยกลับกันก่อนได้นะคะ ก็จะตามๆกันกลับ สำหรับส่วนที่จะเก็บงานก็ยังอยู่ต่อนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ก็ค่อยๆตามกันกลับ ภารกิจอันยิ่งใหญ่กำลังรอเราอยู่นะคะ
ดูจนไม่หายใจเลย
ตัวนะฝั่งทางโน้นหน่อย
อ่ะ ป้าฮันนี่ถือของนะคะ ไหวหรือเปล่า เพิ่งเห็น <laughs> มาดิ เดี๋ยวถือช่วยค่ะ พากันถ่ายคลิปหันกลับมานี่มาคนละอัน โอ้โห กระติก กระติกเครื่องดื่ม
มีมีดด้วยนะ
อืม
หนักไหมปอนไอ้ไอ้น้องคนนี้หนักนะ
ได้อยู่ ถือช่วยค่ะ นี่คือวิธีการอัพคลิปนะคะ นี่นะคะ อัพคลิป ยิ่งสูงยิ่งหนาว
แต่ถ้าฝนตกวันไหนฝนตกฟ้าร้องทำไม่ได้นะ
มืออาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่านก ไม่ได้ ใช้ไม้เซลฟี่นะคะ ก็ถือกระติกน้ำนะคะ หนักอยู่นิดนึง รีบเดิน อึ๊บ อืม เป็นกาฟ กาฟ
ตอนนี้เราก็ เดินทางกลับนะครับ ภารกิจเรายังไม่จบนะฮะ ต้องกลับไปซักผ้านะครับ ระยะทางเราอีกยาวไกลสองชั่วโมงนะครับกว่าจะถึงบ้านเรา
ค่ะ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วนะคะหกโมงครึ่งแล้วสองแอดก็
ใช่ กว่าจะ
เดินทางแล้วนะคะ เดินทางเพราะว่า ผ้าก็ยังไม่ได้ซักนะคะ หอบไปหอบมา
ครับ
ก็บอกป้าแตนเรียบร้อยแล้วนะคะป้าก็บอกว่า ให้กลับก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าเก็บของอะไรก็จะตามๆกันกลับนะคะ
อ่า อืม เจอกันที่กกอกนะ
จบเจอกันที่กกอกกับภารกิจ
ครับพรุ่งนี้
อัน ใหญ่หลวงในวันพรุ่งนี้
ภารกิจใหญ่พรุ่งนี้
อ่ะถามแอดหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้งานทำงาน
งานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าทำอะไรบ้างคะ
งานเช้าก็เตรียมแบบกันนะครับ ปรับถมเสาพุดดิ้งกันเนาะลุงทั้งลุงพลลุงพล <laughs> ช่างพงนะครับ ช่างพงกับตันนะครับ
อืม
คือกินข้าวแป๊บเดียวแล้วก็ลุยต่อเลยนะครับลุงพลก็กินข้าวตอนบ่ายสามนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนทีมช่างก็แบบกินข้าวแป๊บเดียวคือแทบไม่ได้พักลุยต่อ เพราะว่าอยากให้งานมันเสร็จก่อนที่รถปูนจะมานะครับ
ค่ะ
ถ่ายใครนะกดลงพื้นไป ก็ภารกิจนะครับ เพื่อให้ได้งานเพื่อให้ทันกับแบบนะครับ แล้วก็สำเร็จลุล่วงนะครับ ไปได้ด้วยดีนะครับ งานก็คืบหน้า
แอดคาดว่าพรุ่งนี้คนจะเยอะไหมคะแอด
ก็หน้างานน่าจะเยอะนะยูทูบเบอร์ที่มาจากกกอกนะครับ แล้วก็อาจจะมีผู้ติดตามอาจจะมี เอฟ ซี มา
เป็นบางส่วน
บางส่วน แต่ว่าถ้าออนไลน์เนี่ย ถ้าไลฟ์ได้ผมว่าเยอะเลยล่ะ น่าจะหลัก
หลักหมื่น
หลัก พันหลักหมื่นขึ้นน่ะถ้าไลฟ์ได้
อ่า
แต่ขนาดไลฟ์ไม่ได้ก็น่าจะแต่ละช่องก็น่าจะหลักพันน่ะ
ใช่
ถ้าใครลงคลิปได้เร็วนะครับ
ใช่
นะเพราะว่าก็คงไลฟ์ไม่ได้เหมือนเดิม แล้วก็ทำเป็นอ่า premiere เอาทำคลิปแล้วก็รีบลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ก็ทีมช่างก็เหนื่อยกันทุกคนนะครับนะก็ดีแต่ว่าผมเอารองเท้าบูทมาก็คิดอยู่แล้วว่างานปูนมันคือถ้าใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ยรองเท้าผ้าใบพังมาหลายคู่นะครับ ก็เลยมีประสบการณ์เลยต้องแบบ
ค่ะ
ถ้าวันไหนจะเทปูนเนี่ย ก็ต้องติดมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ช่วยงานได้นะครับ ถ้ารองเท้าเราก็เพิ่งซื้อมาเมื่อวันก่อนนะ ถ้าลุยปูนนี่ก็คือเละเลยครับ
อือฮึ
อ่า ก็วันนี้ไม่รู้ว่าได้กี่คลิป อัพยังไม่เสร็จเลยนะครับ คลิปพี่ๆเขานี่เด้งตึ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 งเลย
ทยอยลงเรื่อยๆแล้วกัน
เรายังไม่ไปเลยครับ คลิปที่ถ่ายณปัจจุบันนี่คือยังไม่เสร็จ แต่ว่าคลิปที่เสร็จคือคลิปที่ถ่ายมาแบบเป็นชั่วโมงแล้วกว่าจะได้นะครับ เนี่ยยังอัพเนี่ยดูเอาเนี่ยฮะพี่ๆดูเอาเนี่ยเจ็ดคลิปยังไม่เสร็จเลยเจ็ดคลิปยังไม่เสร็จเลยนะครับ
อ่าฝากพี่ๆชมคลิปย้อนหลังให้หน่อย
ฝากชมคลิปย้อนหลังให้อดิศรด้วยนะครับ เพราะว่าเน็ตเราไม่แรงนะครับ
ช่วงหนึ่งนุกกี้ออกไปซื้อน้ำนะคะ ที่ พี พี เอฟ ซี ให้เอามาเลี้ยงพี่นะคะ ก็เลยอ่าไม่ได้ช่วยอัพคลิปนะคะทำให้พี่อดิศรในช่วงที่ต้องขึ้นไปทำงานช่วยลุงนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องมาอัพครั้งเดียวเจ็ดคลิปไม่ไปไหน
อือฮึ ใช่ ไม่ไปไหนเลยแบบโอ้โหแบบอะไรก็
ไม่ไปไหนเลย
นานมาก คือแทนที่เราจะแบบ real time แบบว่าลงได้เร็ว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 แต่ว่าไม่ไม่เป็นอย่างนั้นนะ ไม่เป็นอย่างนั้นเลย เพราะว่ากว่าเราจะลงคลิปได้ มันใช้เวลานานนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
แบบ อ่า มันไม่ ทีนะ กำลังใจที่
โอเคนะคะสำหรับ
สองแอดก็ อ่ะอย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ชาพีชรารูทีนะครับ แล้วก็ทีพีสกินผ่านช่อง adisornfamily ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดินทางกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสองชั่วโมง แอดต้องรีบกลับไป
คาดว่าน่าจะถึงสองสองทุ่มนะคะ
น่าจะถึงสองทุ่มนะเผื่อซักผ้าเผื่ออะไรก็อาจจะขึ้นไลฟ์เล่นๆตอนดึกๆนะครับอาจจะขึ้นไลฟ์สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ
อ่าโอเค ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม